สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายจอกานะครับผม วันนี้พี่ขวัญก็จะมาอัปเดตให้ชมกันอีกนะครับน้องช้างในช่วงเช้านะครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยนะครับทั้งฝนทั้งลมนะครับ ก็ไม่ได้นอนกันนะครับเมื่อคืนนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับ ตกในช่วงดึกๆนะครับผม พี่ควานเมื่อคืนเมื่อตอนเย็นนะพี่ควานดูเหมือนจะไม่ฝนนะครับ ก็เลยพาน้องช้างเข้ามาอยู่ในบ้านตรงนี้นะครับ พอดึกๆมาฝนตกนะครับฝนตกแรงมากนะครับ ทั้งฝนทั้งลมนะครับ นี่สามหนุ่มก็ประมาณนี้นะครับเวลาฝนตกเพราะว่ายัง ยังไม่ได้หลังคานะครับยังไม่มีหลังคานะครับ นี่ ก็น้ำขังนะครับน้ำขัง เจ้าวนจอกานะทุกเชือกนะครับมีน้ำนะครับ เพราะฝนตกแรงนะครับเมื่อคืน มอมแมมกันนะครับ ก็ไม่ได้นอนกันเลยนะครับเมื่อคืนนะครับ เพราะฝนตกนะครับ ก็ถ้าหยุดฝนสักสองสามวันนี้พี่ขวัญจะลงดินให้อีกนะครับ เอาดินมาลงให้อีกนะครับจะได้ไม่ไม่เฉะกันนะครับ พาไปดูพี่โชคทวีโตนะครับ พี่โชคทวีนี่ก็เฉะกับเพื่อนนะครับ เท้านี่จมหายไปเลยนะครับนี่ นี่นะครับสภาพนะครับพี่โชคทวีฝนตก ตอนเย็นเมื่อวานนี้ดินเกือบแห้งแล้วนะครับ ที่พี่ขวัญพาพาเข้ามานะครับเพราะว่าดินเกือบจะแห้งแล้วเพราะว่าไม่ได้ฝนมา วันสองวันแล้วนะครับก็ดินแห้งเร็วนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะฝนอีกนะครับก็เลยพาเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าอยู่ในป่าก็สงสารน้องๆนะครับเลยพาเข้ามาอยู่บ้าน แต่ก็มาฝนตกอีกนะครับฝนตกก็ เปียกนะครับยืนยืนทั้งคืนนะไม่นอนกันนะครับเพราะว่าก็นอนกันไม่ได้นะครับสภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ พี่ควานว่าจะลงดินให้นะครับก็รอให้แห้งๆก่อนนะครับ ว่ารถก็ขึ้นมาเทดินให้ไม่ได้นะครับ นี่พี่นำโชคนะครับ สภาพก็ไม่ต่างกันนะครับหนักกว่าเพื่อนอีกนะครับพี่นำโชคนะครับมีบ่อเลยนะครับเป็นบ่อนะ บ่อน้ำเลยนะครับนี่เจอ นู่นนะครับน้ำก็อยู่ไกลๆนะครับอยู่ด้านหลังนู่นนะครับน้ำ อยู่ด้านล่างนี้เองนะครับ เจ้านำโชคนะครับอยู่ตรงนี้ ก็เละกันทุกเชือกเลยนะครับ ฝนตกลมก็แรงนะครับ กอไผ่ล้มเลยนะครับเมื่อคืนนะครับล้มไป หนึ่งกอนะครับ นี่พี่นำโชคนะครับ ไปชมพี่โชคทวีต่อนะครับ พี่โชคทวีหนักหนักกว่าเพื่อนนะครับ ไปยืนโยกอยู่อย่างนี้ทั้งคืนนะครับ นี่นะครับ ความลึกนะครับลึกนะครับ เพราะว่าฝนฝนตกนะครับดินก็เละนะครับ ผมจะอ้วนหันหน้าไปทางนู้นนะครับหันหน้าไปทางนู้นนะครับ หันหน้าไปทางนู้นไปทางถนนนะครับจะอ้วนจอกา จะอ้วนนี่จะไม่ค่อย เละเท่าพี่ๆนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นดินทรายหลักเก่าอยู่นะครับ ก็จะไม่ค่อยเละเท่าไหร่นะครับ แต่ก็นอนไม่ได้นะครับเพราะว่ามีน้ำอยู่นะ แต่เละเหมือนกันนะครับแต่เละไม่ไม่หนักเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่ขวัญก็จะพาไปอยู่ป่าแล้วนะครับอยู่ป่ากันโกนนะครับจะดีกว่านะครับ เพราะเมื่อคืนไม่คิดว่าจะฝนนะครับผมพอดูไม่มีวี่แววจะฝนเลยนะครับพอดึกๆมาฝนตกนะครับฝนตก อยู่ที่สวนหลังบ้านของคุณยายนะครับก็ แฉะเหมือนกันนะครับแต่ก็ดีกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าโซ่ได้ผูกยาวนะครับ ผูกยาว จะเดินไปมาได้นะครับ อยู่ตรงนี้จะผูกยาวไม่ได้นะครับเพราะว่าทำบ้านให้กับน้องติดกับตัวบ้านของพี่ควานเลยนะครับ จะถึงตัวบ้านครับ ส่วนบ้านก็ยังไม่เสร็จกันนะครับ ก็ได้แค่โครงเหล็กบางส่วนนะครับ พี่ขวัญก็จะมาไล่สะสมคะแนนกันไปอีกนะครับ ค่อยค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยๆทำกันนะครับ ก็ฝากพ่อพ่อแม่ใจดีใจบุญทุกท่านนะครับเข้ามาอุดหนุนผลไม้นะครับ เวลาพี่ขวัญไลฟ์นะครับสะสมคะแนนก็เรียนเชิญนะครับทุกๆท่านนะครับ เข้ามาอุดหนุนผลไม้ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างบ้านให้กับน้องๆได้นะครับ นี่ก็เป็นเจ้าอ้วนเจ้ากานะครับอยู่ก่อนเพื่อนนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็พี่ควานก็ไม่คิดว่าจะฝนนะครับไม่เมื่อช่วงเย็นนะครับ ก็เลยพาน้องๆเข้ามาอยู่บ้านนะเพราะว่าช่วงเย็นนี้หลักแห้งเกือบเกือบหมดแล้วนะครับเกือบสนิทเลยนะครับแห้ง ก็พอนอนได้นะครับแต่ว่าดึกๆมานี่ฝนตกนะครับยังไม่ได้นอนกันเลยนะครับฝนตกก่อนนะครับ นี่นะครับเดินไปมาเหมือนเดินในน้ำนะครับน้ำโคลนนะครับ เสียงดังนะครับ เดี๋ยวพี่ควาน ก็จะพาออกไปอยู่ข้างนอกแล้วนะครับไปอาบน้ำ ไปอยู่ป่าถูต้นไม้กันนะครับ อยู่ตรงนี้ แฉะมากนะครับ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับยังไม่ได้พาไปนะครับผม ก็ช่วงสายๆพี่ควานจะพาไปอยู่ป่านะครับ ไปอาบน้ำนะครับอาบน้ำที่ท่วมขึ้นมานั่นแหละครับผม อาบน้ำแล้วก็แต่ต้อง อ่าให้กินน้ำไปจากบ้านก่อนนะครับเพราะว่าน้ำที่ท่วมขึ้นมาน้องๆไม่กินกันนะครับ กินน้ำไปจากบ้านก่อนนะครับ แต่กลางวันก็มีน้ำไปให้อยู่ในป่าอยู่นะครับ ป่าก็ไม่ได้ไกลนะครับอยู่หลังบ้านพี่ควานนี่เองนะครับเป็นที่ของคุณยายนะครับ ก็มีสาย สายน้ำนะครับไปถึงอยู่นะครับ ก็เลยจะให้กินอยู่บ้านก่อนนะครับช่วงเช้าแล้วก็ไปอาบน้ำนะครับ น้ำที่ท่วมขึ้นมานะครับผม อาบให้นะครับจะได้ สบายตัวกันนะครับผมอาบน้ำแล้วก็ไปผูกป่ากันนะครับป่าก็เละเช่นกันนะครับเละไม่ต่างจากที่บ้านนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าตรงนี้หน่อยนะครับก็ได้ผูกยาวนะครับได้เดินไปเดินมานะครับ เพราะว่ายัง ไม่มีหลังคานะครับก็เลยเละกันนะครับ ดินก็ยังไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่ายังฝนตกอยู่นะครับถ้า ไม่ฝนสักสองสามวันนะพี่ควานจะเอาดินมาลงให้นะครับ ก็ต้องลงเยอะนะครับเพราะว่า ถ้าลง ไม่เยอะพอก็เดี๋ยวก็เละอีกนะครับ ก็ลงให้เป็นเนินเลยนะครับ ก็น่าจะคนละ เชือกละหนึ่งคันรถสิบล้อนะครับที่พี่ควานจะลงให้นะครับ เพราะว่าสงสารน้องๆนะครับ ก็ผูกในป่าก็ช่วงค่ำคืนพี่ควานก็ไม่ค่อยได้ไปดูนะครับ ก็เป็นห่วงน้องๆนะครับก็เลยพามาอยู่บ้านนะครับ อยู่ป่าก็อยู่ห่างจากตัวบ้านพอสมควรนะครับประมาณร้อยเมตรได้นะครับ ก็ไม่มีไฟด้วยนะครับน้ำก็ท่วมนะครับท่วมขึ้นมานะครับเกือบถึงหลักน้องช้างเลยนะครับ ก็กลัวจะมีงูมีตะขาบนะครับขึ้นมานะครับ กลัวน้ำจะท่วมมาช่วงค่ำคืนนะครับก็ไปเปลี่ยนหลักน้องช้างกันลำบากนะครับ เพราะว่าน้ำก็อยู่หลังบ้านพี่ควานเองนะครับเห็นขาวๆด้านหลังนู้นนะครับ แต่ตรงนี้ก็สูงหน่อยนะครับน้ำก็เลยยังไม่ท่วมนะครับ ถ้าตรงนี้ไม่ไม่สูงนี่น้ำน่าจะมาถึงแล้วนะครับ ก็พี่ควานก็เลย ตอนแรกว่าจะสร้างนะครับ ด้านหลังนู้นนะครับ ก็ถ้าสร้างตรงนู้นก็น้ำท่วมนะครับ ก็เลยสร้างบ้านให้กับน้องอยู่ตรงนี้กันจะดีกว่านะครับ ที่เห็นขาวๆด้านหลังนู้นน้ำนะครับ น้ำท่วมนะครับ เป็นทุ่งนานะครับ ตรงนั้น พื้นที่บ้านพี่ควานก็อยู่แค่ถึงข้างหลังนั้นนะครับ ก็เลยสร้างให้ตรงให้อยู่กันตรงนี้จะดีกว่านะครับ เพราะว่าตรงนี้สูงนะครับ เจ้าอ้วนนะครับ เห็นพี่ควานนะเดี๋ยวพี่ควานจะพาไปอยู่ป่าแล้วนะครับเจ้าอ้วนนะครับใจเย็นๆนะครับ ก็สงสารนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเร็วๆนะครับ นี่ นี่จะพาไปอาบน้ำไปอยู่ป่าแล้วนะครับ คันแล้วนะครับ คันเพราะว่าเปียกฝนเปียก อ่าเล่นโคลนนะครับ ดินนี้นะครับ จะ ทำให้คันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปถูต้นไม้นะครับอาบน้ำถูต้นไม้อยู่ด้าน นอกบ้านนะครับ อยู่ในป่านะครับ ผม นี่เจ้าอ้วนนะครับ พอให้ไปถูก็ไม่ค่อยถูเท่าไหร่นะครับ ผมก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ แต่ก็ขาดออกไปเยอะนะครับ หายไปเยอะนะครับ ผมแดงๆของเจ้าอ้วนนะครับผม พี่ควานก็มาอัปเดตให้ชม เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้พี่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับผม